สวัสดีครับ มื้อนี้เลาะพอกะเทิน อยู่บ้านครับอยู่บ้านปีใหม่ มื้อนี้อากาศหนาวหนาวทั้งหนาวทั้งหมอก ก็เลยได้ ดังไฟครับดังไฟ หนึ่งเขา หนึ่งเขาแล้วก็สิต้มผักแล้วครับนี่ต้มฟดเลาะๆอยู่นี่ เดือดปูดๆอยู่นี่ ต้มผักแล้วก็สิเฮ็ดอีหยังต่อล่ะบัด ว่าสิป่นตำป่น เออตาย ใส่ปลาทูครับ กะสิป่นปลาทูโอ้ยายปิ้งปลาทู อันนี้หม้อน้ำปลาแดก ไว้ถ้าตำตำป่นอืมตำป่นหม้อน้ำปลาแดกนี่ปลาทู บรรยากาศก็เรื่อยๆครับ อากาศดีมื้อนี้ เมื่อคืนก็ สังสรรค์กันไป กับพี่กับน้องรถล่ากับท่านได้ นี่อยู่ผู้เฒ่าก็สีเขาครับสีเขาไปใส่น้ำมันต์นี่สีเขา สีเขาสีน้ำ ให้ลูกให้เต้าไปกรุงเทพกรุงไทย บรรยากาศบ้านสวนครับ สีเขาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดอีหยัง ตั้งหม้อปลาแดกข้างน้ำไปผมสิไปใส่ครับ <coughs> ก็หาเลาะน้ำสวนหาเก็บผัก หาเก็บผักเก็บหญ้า ผักธรรมชาติผักหวาน ก็สิเลาะมาเบิ่งหมูล่ะครับ มีโรงสีก็ต้องมีหมูเป็นของคู่กัน ปุ่นเบรกฟาสต์ กินสูตรใหญ่แล้วครับตอนนี้ อันนี้แม่พันธุ์ สองขอกปุ่น มาเบิ่งดาราครับมื้อนี้ พูนยาวไปปุ่นสามหลอก นอนอิ่มนอนหนาวครับ กำลังหนาวเลยบ่ทันได้เคลียร์ บัดนี้ก็ สิพามาเบิ่งป่าไผ่ นี่ป่าไผ่ หน่อไม้บ่ทันได้เก็บครับช่วงนี้บ่ทันมีเวลา เก็บหน่อไม้ กำลังเป็นหน่อ บ่ทันได้เก็บเลยแต่ปีใหม่มานี่ อันนี้สิเป็นไผ่หน่อไผ่ครับ บ่อึดบ่อยากหรอกครับ เป็นกออยู่ เป็นป่าไผ่บ่ได้เข้ามาสางมาแต่งข้างหก ช่วงปีใหม่มานี่บ่ว่างเลยยากแต่น้ำขวดเหล้าขวดเบียร์ พุ่น พูดยาวไปพุ่นละ เป็นอ่าวอยู่พุ่น ครับมื้อนี้มาเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งหัวเบิ่งสวน เบิ่งบ้านแอดเป็นจังไดแอดเฮ็ดอีหยัง แอดก็อยู่ซ้ำนี่แหละครับ เป็นผู้บ่าวไทยบ้าน บ่เด่นบ่ดังอีหยังดอกครับอยู่ไป สืบมือ เห็นป่าไผ่ ร่มรื่นครับอยู่นี่โฮมมดมือละบ่มีแดดดอกแดดบ่สอดจักเทีย โหนะ เป็นป่าไผ่ไปเลยครับตอนนี้ โอ้ยสดผลมีแต่นอไผ่ล่ะครับ ขายแต่ละเทียกับ เสาละห้าร้อย ยัง ห้าร้อยนี่คือเขาจองไว้แล้วเด้ คนคือมากินแต่ผู้ไผ่เอ็น ไผ่พันธุ์นี่ ก็เจ้าก็มี อ่า ไผ่มีหน่อไม้สุภูสุคนเลยครับชาวบ้านก็ได้ เขาแห่งมาซื้อก็เงือดหลายคือกัน <coughs> อันนี้ก็หลังโลกสีครับ หลังโลกสีแกบแกบนี่ก็ขายได้เลย นี่แหละครับ อยู่ตามนี่แหละครับบ้านแอด อยู่ง่ายๆกินง่ายๆผู้บ่าวไทยบ้านครับ หาคลิปต่อไปเด้อสิให้มาเบิ่งเด้อ หาหยังมาให้เบิ่งก็ติดตามเด้อครับเด้อ